ชัย มื้อนี้ไลฟ์สดไปพร้อมครับพี่น้องโครงการคนละครึ่งกับกระลูดใดเด้อพี่น้อง บัตรสวัสดิการแห่งรัฐครับ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็รูดได้โครงการคนละครึ่งก็รูดได้ครับพี่น้อง มื้อนี้มีขาจักดักแด้หนังควายแห้ง ใส่อ่อนใส่หวานหมูครับ ข้อหมูย่างหน้ากากหมูสดๆสวัสดีครับพี่น้องมิตรรักแฟนเพลงครับ ไอ้หนุ่มเสียงใสเบิ้ม พลาญชัย เจ้าของผลงานเพลง อ้อยคอยคิ้วอ้อยไฟไหม้ แม่หมายผ่านงานพัทยาพาเพลินครับ มาแล้วครับพี่น้อง ไอ้หนุ่มเสียงใสเบิ้ม พลาญชัยมื้อนี้มาฮอดบ้านสกุด ตำบลวังหวานแล้วพี่น้อง พี่น้องอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ครับช่อง YouTube ไอ้หนุ่มเสียงใสเบิ้ม พลาญชัยครับเจ้าของผลงานเพลง ชื่นชมนี่ เมียนี้ย้อนหนีหลายครับพี่น้อง เอิ้นหมาว่าลูกแขนต้องรัก หลายสิบผลงานเพลงนะครับอยู่ ในกับช่อง YouTube เบิ้ม พลาญชัยครับพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับพี่น้อง พี่น้องเขามาให้กำลังแรงเชียร์แรงใจกับไอ้หนุ่มเสียงใส เบิ้ม พลาญชัยครับสำหรับ ค่ำแรงนี้นะครับค่ำนี้แรงนี้ มื้อนี้ก็มี ขาจักดักแด้ครับหนังควายแห้ง ใส่อ่อนใส่หวานหมู ข้อหมูย่างครับหน้ากากหมูสดๆครับพี่น้องปลาทูสดตัวใหญ่ๆครับ ปลาทูมัน ปลาทูเข้มปลาทูหอม สมปลาตองก็มีนะพี่น้องนะสมปลาตอง สมไข่ปลา จอมกุ้งครับสมไข่ปลาจอมกุ้งครับพี่น้อง สมไข่ปลาจอมกุ้งมัมทอดอาหารผู้เฒ่าครับ บ่ต้องยำยาก ข้าวเหนียวห่อนๆข้ามข้าวตุย ครับเอาพริกหน่วย ใส่เหล่าขาวลงจากโบกสองโบกเด้อพี่น้องเด้อมีแห้งยาวๆครับ อ่ามีแห้งยาวๆ ปากนะขาจักดักแด้หนังกล้วยแห้งครับแตงโมหวานๆเด้อพี่น้องเด้อ แตงโมเบิ้ม พลาญชัยครับ แตงโมตอร์ปิโดเบิ้ม พลาญชัย รสหวานกินง่าย ปาดออกแดงใจไว้ครับพี่น้อง กินกับ หวาน หวานจ้วย จ้วยครับพี่น้องแตงโมหวานหวาน แตงโมตอร์ปิโดรสหวานกินง่ายครับ กับไอ้หนุ่มเสียงใสเบิ้ม พลาญชัยครับสวัสดีไล่สดด้วยนี่ ไล่สดด้วยมา ไล่สดครับพี่น้องเขามาให้กำลังแรงเชียร์แรงใจครับ ย้ายไปใส่ย้ายอ่ะ อืมครับผม ขอบคุณครับพี่น้องมิตรรักแฟนเพลงครับ ปลาทูสดนะพี่น้องนะปลาทูสดปลาทูมัน ปลาทูเข้ม ปลาทูหอม ใส่อ้อนใส่หวานหมูข้อหมูย่างครับ หน้ากากหมูสดสดครับพี่น้อง ปลาทูสดปลาทูมัน ปลาทูเข้มปลาทูหอมครับพี่น้องมิตรรักแฟนเพลง กับไอ้หนุ่มเสียงใส เบิ้ม พลาญชัยครับ ขณะนี้อยู่ใน บ้าน สะกุดครับตำบลม่วงหวานครับพี่น้อง มื่อนี้มี ขาจักดักแด่ หนังข้วยแห้งครับ ใส่อ่อนใส่หวานเด้อพี่น้อง ใส่อ่อนใส่หวานคอหมูย่าง หน้ากากหมูสดๆครับพี่น้อง ปลาทู สดปลาทูมัน ปลาทูเค็มปลาทูหอมครับพี่น้อง ปากขาจักดักแด่หนังข้วยแห้งสมปลาตองนะครับพี่น้องสมปลาตอง สมไข่ปลาครับจอมกุ้ง หม่ำตดอาหารผู้เฒ่าครับปากน้ำมามงัว ขาจักดักแด้ครับขาจักดักแด้หนังข้วยแห้งครับพี่น้องมิตรรักแฟนเพลง พี่น้องชาวบ้านสะบุดครับทุกท่านทุกคนครับ มื้อนี้มีขาจักดักแด้ หนังข้วยแห้งครับ สมปลาตองครับสมปลาตอง สมปลาตอง สมไข่ปลาครับสมปลาตอง สมไข่ปลา จำกุ้งครับหม่ำตอดอาหารผู้เฒ่าครับ มาแล้วครับพี่น้อง วันนี้ครับที่ บ้านสะบุดครับพี่น้อง อาจักดักแด่หนังข้วยแห้งครับสมปลาตอง สมปลาตองสมไข่ปลา จำกุ้งครับจำกุ้งหม่ำตอดอาหารผู้เฒ่า มาแล้วครับพี่น้องมิตรรักแฟนเพลงครับ ปากขาจักดักแด้แตงโมหวานหวานเด้อพี่น้องนะ สวัสดีครับพี่น้องมิตรรักแฟนเพลงครับ ปลาทู สดตัวใหญ่ๆครับพี่น้องปลาทูสดตัวใหญ่ๆ ปลาทูมัน ปลาทูเข้มปลาทูหอมครับพี่น้อง ปากน้ำ ม้ามงัว ขาจักดักแด้ครับพี่น้องมิตรรักแฟนเพลง มาแล้วครับพี่น้อง ขาจักดักแด้ครับปลาทู สดตัวใหญ่ๆครับปลาทูสด ปลาทูสดปลาทูมัน ปลาทูเค็มปลาทูหอมครับพี่น้องมิตรรักแฟนเพลงครับ มาแล้วครับพี่น้อง ฝากเสียงหวานหวานเสียงหวานกล่อมแฟน แฟนเพลงทั่วแดน เคยให้แรงใจ แฟนเพลงทั่วทิศ ต่างคิดหวังดีขอบคุณน้องพี่ ยังมีเยื่อใย ฝากเสียงความจริง เออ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  เออเออ มีครับมีครับปลาแดกก็มี สมปลาตองก็มีครับสมปลาตองสมไข่ปลา จำกุ้งครับหม่ำตดอาหารผู้เฒ่า แตงโมหวานหวานครับ แตงโมหวานหวานปากน้ำ แตงโมหวานหวานขาจักดักแด่หนังกล้วยแห้ง สมปลาตองก็มีครับพี่น้อง ฝากเสียงหวานหวาน เสียงหวานกล่อมแฟน แฟนเพลงทั่วแดน เคยให้แรงใจ แฟนเพลงทั่วทิศ ต่างคิดหวังดี ขอบคุณน้องพี่ ยังมีเยื่อใย ฝากเสียงความจริง เออเออเออ เออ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  เออ ฝากเสียงกล่อมจิต พี่เบิ้มของน้องๆ เจอกันยิ้มย่องยังไม่จากไปไหนฟังเพลงส่งจิต เบิ้ม พลาญชัยมิตรเก่ามิตรใหม่ทั่วแดนแหลมทอง โอ้โห โอ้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 นอ ฝากเพลงลอยอีลม ยังเงาตมหัวใจมองมน เสียงของเบิ้ม พลาญชัยคนจน ห่วงทุกคนซึ้งในน้ำใจ สวัสดีครับคุณแม่สวัสดีครับผม ขาจักดักแด้ครับปลาทูสด ปลาทูมันครับปลาทูเข้มปลาทูหอม ไส้อ่อนไส้หวานหมูข้อหมูย่าง หน้ากากหมูสดสดปลาทูสด ปลาทูมันปลาทูเข้มปลาทูหอม สมปลาตองครับสมปลาตอง สมไข่ปลา จอมกุ้งหม่ำต้นอาหารผู้เฒ่า ครับพี่น้องมิตรรักแฟนเพลง ไอ้หนุ่มเสียงใสเบิ้ม พลาญชัย เจ้าของผลงานเพลง อ้อยคอยคิวอ้อยไฟไหม้ แม่ใหม่ผ่านงานพัทยาพาเพลินครับ ชื่นชมนี่เมียนี้ย้อนนี่หลายครับพี่น้อง หลายสิบผลงานเพลงครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube กับไอ้หนุ่มเสียงใส เบิ้ม พลาญชัยครับ มื้อนี้ไลฟ์สดครับพร้อม มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐกระรูดได้เด้อพี่น้องเด้อโครงการคนละครึ่ง กระรูดได้ครับพี่น้อง ปากน้ำ หมามงัวขาจักดักแด่ ไส้อ่อน ไส้หวานหมูครับพี่น้องมิตรรัก แฟนเพลงครับไอ้หนุ่มเสียงใสเบิ้ม พลาญชัย สวัสดีครับพี่น้อง ไลฟ์ สดไลฟ์สดครับพี่น้องมิตรรักแฟนเพลง
สี่พันเป็นหยัง ผู้เฒ่าสี่เสียเงินในบัญชีเสียมาโอนเขาโทรศัพท์ก็บ่มี
หืม
บ่ได้เกียร์มีตอนก็บ่ได้
รัฐบาลเยี่ยมจริงๆ
เงินบัตรการนี่ก็บ่ได้
คือยากตั้งแต่เงินเจ้าของแล้วเงินของบ่คือยากเด้ว่าติ
เดี๋ยว เดี๋ยวเขาหยิบบักอีกดอก
มันบ่แม่นอันมันมันมันได้มันก็ดีใจอยู่นั่นแหละแต่
เดี๋ยว เขาบักเขาประกาศอีกยังลง
ว่า อยู่ในบัญชีลูก
บ่ใส่กระดาษพอกำนันสิเอาไปดอกเจ้าใส่บ้าน
อันนี้แม่นบ่แม่ อืม
ลูกข่อยว่ามันจะเงินสดใส่ละแม่
ยังล่ะ
ใส่หมูอ่อน อ่าบ่
เขาเฮ็ดได้อยู่ดอกก็จะไปคิดยาก
คือยากก็คือยากเงินบ่มีโอนเข้าบัญชีมันก็เอาบ่ได้
ขอให้มันได้ซะก่อน อืมเอามาให้ข้อยน่ะ
มามามาอีหลีสิจ่ายสดบ่
บ่
เอามารูดซื่อๆนี่แหละข้อยสิเฮ็ดให้
หลุดกับเขา
ไปเว้าเป็นไรสดนะ
เอามารูดเอามารูด
ไข่ปลา
สมไข่ป่าจอมกุ้ง
ผมมาลูดซื่อๆมันก็รูดได้แล้วรูดได้ผู้เดียวบุญทำงานอยู่
โอเค
ได้ผู้เดียว
อืม
เอามือเจ้าฮ้อนบ่
โอ้ยจะมาเอาให้เอา
แม่
มันมันเป็นเอาเด้เนาะ
ค่ะ
ฝนสิตกทางใดบุ
แต่ว่ามันคือเป็นเอาเอา
เอามารูดโลดรูดได้อยู่นี่รูดอยากได้กับข้าวหยัง
รูดได้อยู่ติแต่ว่ามันบ่มีเงินเติมเขารูดนี่แหละเตาเดียวเนี่ยเว้ย
ถ้าบ่เงินขอของซื้อกิน
แต่อยากหัว
เออเจ้าเก่าตอนนั้นข้อยรูดให้
นี่ นี่
อืม
โอ้ย บ่ได้นอนนำเจ้าเขาก็เอามาเบิ่งเว้น
อย่างนั้นอีกก็แม่
แม่ก็ไปหา
เดี๋ยว
อันนี้ไลฟ์สด มิตรรักแฟนเพลง
เอาซื้อของให้ยายหน่อย
นี่เด้ของยาย ของยายก็ร้อยหกสิบคันบ่เอาแนวอื่นอีก
จั่งใดมันจะสิได้ตามกันเนาะเนาะ
เอา ปลาตองสองห่อแม่นติ
เออก็ร้อยหกสิบล่ะนี่
เนาะเพราะว่ามันหยุดแต่วันอาทิตย์แหม
เออ
ร้อยหกสิบไปหยังอีก
สามร้อย
เท่านั้นล่ะ
บ่ได้ตามกันแล้วมันหยุดแต่วันอาทิตย์แหม
หืม อืมเดี๋ยวก็มาวันอาทิตย์ก็ได้ดอกคันอยากรูด <laughs>
มีรถดอกนี่เขาหนีเบิดดอกเล็กน้อย
มันหลายมื้ออยู่เด้ เพราะว่ามันได้สองพันสี่พุ่นเนาะมันเป็นคนมีเสียภาษี
โอ้ คนเสียภาษีติขนาดข่อยยังได้ สองพันหนึ่ง
เสียภาษีมันเลยได้สองพันสี่
เขาเสียเขาหักเงินเดือน
มีบ่ได้จักอันดอกเขาก็บ่ได้
เงินเดือนเขาสูงนะ
พอก็ลงบ่ทันดอกแม่
สวัสดิการ ไปเฮ็ดจังไดบ่ได้แน่
พ่อใหญ่
เงินเดือนเพิ่นสูงเพิ่นเลยได้เสียภาษี
บัดนี้บัดนี้เงินจนเด้บัดเงินคนจนบัตรคนจนนี่เป็น
เขาก็ให้คือเก่าเดะล่ะ
บ่แม่นผู้ว่าสิเริ่มลงทะเบียนใหม่นี่เป็น
โอ
เขา
จั่งใด
้ยบัดยามเวลา
เวลาเขาลงทะเบียนให้เขา
ไปไหว้พระนั่นสาธุเด้อให้ผู้ขารวย บัดมาหารัฐบาลแล้วอยากได้บัตรคนจน <laughs> สิเอาอันใดให้เทวดาให้อันใด
ฮาเขามีรถแต่เท่าใดคันเนาะมันเสียกันได้เบิด
โอ้ก็ยังว่า
บัดนี้ บัดนี้แม่ผู้ใหญ่บ่ได้แม่จังเสียบ่
อืม
อืม
ผู้ใหญ่ว่ามีดีจักแม่ก็ก็เงินมันหัวสิแตกคือกัน
ไปเฮ็ดอันบ่ได้ยักเที่ยพ่อใหญ่
อืม
กับยายเป็นจั่งใดบุ
อืม
เจ้าก็ยังว่ามีอัน
ยายมีเรือน ยายมีเรือน
มีหน้าอยู่
บ่แม่นบ่แม่นเงินผ่านบ่แม่นเงิน
บ่ยายมีนาหรือบ่ได้
ยายมีนามีเรือนอยู่อืม
ผ่านบ่เนาะมันก็บ่ได้แล้วเพราะว่าจดทะเบียนไปไปสวดตายา
ยาย ยายมีนามีเรือน
มันเกี่ยวกันอยู่ติ
อ้าวก็ทรัพย์สินผัวเมีย
เกี่ยวตั่วทรัพย์สินสมรสน่ะ สินสมรส อืม
สินสมรสอันเป็นของม่อนแม่มาเป็นสินสมรสแม่พ่อใหญ่สิเกี่ยวอยู่
อืม
บ่
ติ
เกี่ยว
กระสร้าง
มันเป็นชื่อ
ตั่วสิน
แล้วเนาะ
ของเรา
สมรส เกี่ยวจดทะเบียนบ่
ไปยามืออื่นนี่
เออไปยามึงเลยน่ะบัตรคนจน
มันเป็น มันเป็นสินสมรส คน คนที่จดทะเบียนกันแล้วก็คือคนคนเดียวกัน
เอาเป็นม่อนเป็นม่อนเมียนี่บ่เออต้องไปสนสมรสเบิดโอ้
ไม่เกี่ยวสิน สินสมรสสินสมรส
กดอยู่ในหันมันมีแล้วเนาะ
รัฐบาล
เขากดเบิ่ง
เจริญพรตอนนั้นรัฐบาล
แต่ว่าแต่ว่าไปเฮ็ดบ้านหวานกูแต่
มีเรือนนี่ ถ้าเกินสามสิบห้าตารางวานี่ก็บ่ได้แล้ว
แม่
ว่าติ
เกินสามสิบห้า
จักมองมาแล้วว่าติ
สามสิบห้าตารางวาก็บ่ได้แล้วครับ
สร้างว่า บ่บ่บ่แม่นชื่อเจ้าของก็สิให้บ่ได้
บ่คันมีเรือนคัน คันมาอยู่เช่าได้อยู่ มันคันบ่มีทรัพย์สินเลยเขารู้ เขากดเข้าไปในเลขสิบสามหลักนี่ เขาสิรู้เลยว่าเรา
ก็สร้างบ่มีหยังปลอดภัย
บ่มีหยัง ที่ ที่เพิ่นได้ ที่เพิ่นได้นี่บางครั้งนี่เพิ่นบ่ได้จดทะเบียน เพิ่นบ่ได้จดทะเบียนกันแล้วบัดนี้ทรัพย์สินเป็นชื่อผัวคนเดียว
อืม เอาบ่รู้จัก
เป็นชื่อเมียคนเดียว เขาเจ้าก็เลยได้
โอ้ย ไปยามพรุ่งนี้เตรียมตัวแต่เช้า
อาจั่งซั้นล่ะอืม
บอกตาว่าติสิพาไปอำเภอว่าติ
อ่าขอบคุณครับคุณแม่พี่น้อง
มายายหยังล่ะแม่พ่อว่าติจังได๋มาคนจน
<chuckles> <laughs>
โอ้แม่แม่แม่
ขอบคุณครับคุณแม่พี่น้องมิตรรักแฟนเพลงครับ ปากน้ำขาจักดักแด้หนังควายแห้งครับพี่น้อง ปลาทูสด ปลาทูมันปลาทูเข้มปลาทูหอมสมปลาตองครับพี่น้อง มาแล้วครับพี่น้องมิตรรักแฟนเพลงครับ ไอ้หนุ่มเสียงใสเบิ้ม พลาญชัย ขาจักดักแด้หนังควายแห้งสมปลาตองครับพี่น้อง สมปลาตอง ส้มปลาตองครับ ขาจักดักแด้หนังควายแห้งสมปลาตอง นะ อ่าจักแล้วเพราะว่ามันจะเอาขึ้น มีบ่สัน อยู่ในร่างเจ้าเนี่ยเบิ่งไปสัน ขาจักดักแด้ครับพี่น้อง มาแล้วครับพี่น้องมิตรรักแฟนเพลงครับสวัสดี พี่น้อง มิตรรักแฟนเพลงครับ ไอ้หนุ่มเสียงใสเบิ้ม พลาญชัยครับเจ้าของผลงานเพลง ชื่นชมนี่ครับเมียนิยอนหนีลายครับ มาแล้วครับพี่น้อง ปลาทู สดตัวใหญ่ๆครับปลาทูสด ตัวใหญ่ๆขาจักดักแด้ หนังควายแห้งครับ ขาจักดักแด้หนังควายแห้งปลาทูสด ปลาทูมัน ปลาทูสดปลาทูมันครับ ปลาทู สดปลาทูมันปลาทูเค็มปลาทูหอม สมปลาตองครับสมปลาตอง สมปลาตองสมไข่ปลา จำกุ้งครับหม่ำตอดอาหารผู้เฒ่า มาแล้วครับพี่น้อง ปากน้ำมามงัวขาจักดักแด่หนังกล้วยแห้งครับ ใส่อ่อนครับ ใส่อ่อนใส่หวานหมูคอหมูย่างครับพี่น้อง มิตรรักแฟนเพลงครับ ไอ้หนุ่มเสียงใส เบิ้ม พลาญชัยครับ ขาจักดักแด่หนังควายแห้งสมปาตอง ปลาทูสดสวัสดีครับพี่น้อง มิตรรักแฟนเพลงครับ ขาจักดักแด่หนังควายแห้งครับพี่น้อง สมปาตอง สมไข่ป่า จำกุ้ง หม่ำขี้ป่าครับหม่ำโต๊ดอาหารผู้เฒ่า ขาจักดักแด้ครับพี่น้องมิตรรักแฟนเพลง กับไอ้หนุ่มเสียงใส เบิ้ม พลาญชัยครับ เจ้าของผลงานเพลงอ้อยคอยคิว อ้อยไฟไหม้ครับพี่น้อง มาแล้วครับพี่น้อง ขาจักดักแด้ครับปลาทู สด ปลาทู มัน ปลาทูสดปลาทูมัน ปลาทูเข้มปลาทูหอม ขาจักดักแด้ครับใส่อ่อน ใส่หวานหมูครับพี่น้องมิตรรักแฟนเพลง ปลาทูสดตัวใหญ่ๆครับปลาทูสด ปลาทูสดปลาทู มัน ปลาทูเข้มปลาทูหอมขาจักดักแด้ หนัง ขาจักดักแด้หนังกล้วยแห้งสมปลา ตอง สมไข่ป่าครับสมไข่ป่า อาจักดักแด้ ปลาทู สด ปลาทูเค็มปลาทูหอมครับพี่น้อง มิตรรักแฟนเพลงครับ กับไอ้หนุ่มเสียงใส เบิ้ม พลาญชัยครับ มาแล้วครับพี่น้อง ขาจักดักแด้หนังกล้วยแห้งสมปลาตอง ส้มปลาตองครับส้มปลาตอง หาจักดักแด้ปลาทูสด ปลาทูมันครับปลาทูเข้มปลาทูหอมครับพี่น้อง มิตรรักแฟนเพลงครับ ขอบคุณครับพี่น้อง